ก็สวัสดีเพื่อนๆทุกคนกันด้วยนะครับผมวันนี้ก็อยู่กับเกม Utopia Origin เนาะก็สำหรับคลิปนี้นะครับผมก็จะมาพูดถึงเรื่องการขายของในตลาดทอง ผมก็เคยทำเกี่ยวกับการขายของในตลาดทองมาค่อนข้างที่จะเยอะแล้วนะครับผมสำหรับคลิปนี้ก็จะเป็นอีกคลิปหนึ่งที่เป็นการขายของในตลาดทองเนาะเพราะว่าค่อนข้างที่จะโดนถามเข้ามาเยอะมากว่าเฮ้ยพี่ คือตอนนี้เราจะขายอะไรถึงจะมีราคานะครับผมแล้วก็ขายได้เร็วเนาะมันก็ขึ้นอยู่กับ ปัจจัยหลายอย่างนะครับผมอย่างเช่นเซิร์ฟนั้นๆเขาต้องการอะไรนะครับผมหรือว่าราคามันอาจจะแตกต่างกันในแต่ละเซิร์ฟเนาะเซิร์ฟที่ผมเล่นตอนนี้นะครับผมก็จะเป็นเซิร์ฟ PBE 702 แต่ว่าถ้าเพื่อนๆเล่นเซิร์ฟอื่นก็ไปลองศึกษาราคาก่อนนะค่อยหามาขายเนาะ ก็หลักๆนะครับผมก็ค่อนข้างที่จะเป็นพวก ไม้ทรายหินดินนะครับผมพวกนี้เนาะแล้วก็เรซินต่างๆเพราะว่าเขาต้องการที่จะเอาไปทำบ้านนั่นเอง มันก็ขายดีแต่ว่าอาจจะราคา ไม่แพงมากเท่าไหร่นะครับผมแต่ว่ามันก็ค่อนข้างที่จะหาง่ายฟาร์มแป๊บเดียวก็มาขายได้แล้วเนาะก็ถ้าเราไม่ขี้เกียจนะครับผมถ้าคนขี้เกียจแบบว่าเฮ้ยขี้เกียจฟาร์มอย่างเงี้ยแต่อยากได้ทองมา ซื้อของนะครับผมมันก็ค่อนข้างที่จะบอกยากนะครับผมถ้าคนแบบว่าไม่ฟาร์มมาขายเนาะแล้วจะบอกว่าขายอะไรได้เงินดีอะไรประมาณนี้นะครับผมนะคือมันขายได้ทุกอย่างนะครับผมมันก็ขึ้นอยู่กับเวลาด้วย คือเราต้องรอเวลาสักประมาณ ข้ามคืนสมมติว่าเราเล่นวันนี้ก็ต้องรอพรุ่งนี้หรืออาจจะ ตอนบ่ายๆตอนเที่ยงๆอะไรประมาณนี้ก็ต้องรอสักชั่วโมง2ชั่วโมงก่อนนะครับผมเพราะว่า มันไม่ใช่ NPC ซื้อนะครับผมมันเป็นคนผู้เล่นในเกมที่เขาซื้อนะครับผมเขาจะซื้อตอนไหนก็ได้แล้วก็จะซื้อเวลาไหนก็ได้นะครับถ้าเขาต้องการนะ คือมันไม่ใช่แบบว่าขายปุ๊บแล้วได้ปั๊บ NPC ซื้ออะไรประมาณนี้นะครับผมอ่ะ แล้วก็สำหรับการแลกคูปองนะครับผมแลกคูปองที่เราเติมเข้ามาแล้วแลกเป็นเหรียญนะคือตอนนี้มันยังปิดอยู่นะครับผมนะ ก็น่าจะ ยังปิดอยู่นะครับผมมีน้องเขาทักเข้ามาว่าแลกไม่ได้นะครับผมก็ปิดอยู่วันนี้นะครับผมก็จะฟาร์มพาไปฟาร์มของอีกอย่างหนึ่ง2อย่างประมาณ2อย่างแหละก็ราคาค่อนข้างที่จะ แพงนะครับผมแล้วก็จะหายากนิดนึงขึ้นมาอีกนิดนึงเนาะหลังจากตัดต้นไม้ไปนานแล้วนะครับผมตัดต้นไม้ขายเรซินอะไรพวกนี้เนาะ โอเคก็มาดูที่ตลาดทองนะครับผมตอนนี้ผมทองผมก็ไม่ค่อยเยอะเพราะว่าผมเพิ่งขายไปประมาณ ช่วงบ่ายๆพันกว่าทองนะครับผมพันกว่าทองเนาะ เพราะว่าผมขายในกลุ่มแล้วนะหลายๆคนอาจจะ อยากจะเติมหาเงินแบบมาซื้อในของในตลาดแต่ว่าไม่อยากฟาร์มก็สามารถซื้อได้นะครับผมเขาขายกันที่1 บาทต่อ10ทองในตลาดเลยนะแล้วแต่ขึ้นลงๆนะครับผม ก็เข้ามาดูนะครับผมในร้านค้าเราต้องดูด้วยว่าอะไรมันค่อนข้างที่จะหาไม่ยากเท่าไหร่แล้วก็ราคาดีนะครับผมไอ้พวกไม้ตอนนี้ราคามันตกนะครับผมมันตกมากก็ฟาร์มประมาณ500นะก็ได้ที่ประมาณ3ทองนะครับผม3ทอง ก็ไม่เท่าไหร่เนาะเรซินก็ ยังราคาตกอยู่นะครับผม ก็คงจะเป็นแร่น้ำแข็งนะครับผมนะแร่น้ำแข็งเนาะเพราะว่าเราฟาร์มง่ายแล้วก็ ค่อนข้างที่จะราคาดีนะครับผมนะแล้วก็จะเป็นดอกไม้นะครับผมว่าจะไปฟาร์มดอกไม้สีขาวนะครับผมนี่ราคาโคตรแพงเลย คือดอกไม้สีขาวมันก็มีอยู่ประมาณหลายจุดนะแต่ว่าก็แนะนำแค่ 2-3 จุดก็พอเนาะเพราะว่าระยะมันห่างเกินไปนะผมก็จะ ไปพอคร่าวๆเนาะก็น่าจะได้อยู่หรอกถ้าเรา ไปครบทุกเซิร์ฟนะโอเค อันดับแรกนะครับผมให้เราบินมาตรงนี้นะครับผมภูเขาหิมะตรงนี้นะผมแล้วก็วาร์ปมาเลยตรงนี้นะครับผมเดี๋ยวผมจะวาร์ปไปเซิร์ฟอื่นก็แล้วกันเนาะ ผมจะวาร์ปไปตั้งแต่เซิร์ฟ1เลยก็แล้วกันนะครับผมไปกันเลย นี่ประมาณเซิร์ฟ1ตอนนี้ผมเก็บมาแล้วประมาณ32ดอกนะครับผม โอเคนะครับผม ถ้าผมพูดเร็วเกินไปก็ตั้งใจฟังนิดนึงนะครับผม <laughs> คือผมจะพูดเร็วนะครับผม เผื่อบางคนไม่เข้าใจก็ slow ดูก็ได้นะครับผม slow <laughs> ผมจะพูดเร็วเนาะ โอเค แล้วก็บินมาตรงภูเขานะครับผมบินเข้ามาตรงนี้พีระมิดตรงนี้นะครับผมหลายๆคนก็อาจจะเวลไม่ถึงเนาะมันก็ไม่ปรากฏรูปขึ้นมาแบบนี้นะครับผมแต่ว่าก็ ลองบินเข้ามาตรง ภูเขาตรงกลางก็แล้วกันเนาะ ถ้ามีนกแก้วนะใครมีแบบว่าพวก สัตว์วิ่งก็วิ่งตามพื้นมาก็ได้นะครับผมนะ ก็คงจะมีนกแก้วกันหมดแล้วหรอกเพราะว่ามันค่อนข้างที่จะราคาถูกมากตอนนี้นกแก้ว นี่ บินมาตรงนี้นะครับผมเพื่อจะสังเกตเห็นตรงนี้นะครับผมมันจะมี เจ้าแร่นะครับผมเจ้าแร่น้ำแข็งอยู่ตรงนี้ ถ้าคนมีนกก็คงจะบินขึ้นมาง่ายนะครับผมมันก็ พอได้อยู่นะพอได้อยู่นะครับผมมันก็เยอะพอสมควร ตอนนี้ผมจะฆ่าเจ้ามอนสเตอร์ตัวนี้ให้ตายก่อนแล้วก็ฟาร์มเนาะ เดี๋ยวมันจะตีเราตายก่อน ตรงนี้จะฟาร์มได้2อย่างนะครับผมแล้วก็แร่นะครับผมแร่ตัวนี้ แร่น้ำแข็งนะครับผม ที่เขาเรียกกันนะ มันก็จะมีอยู่ประมาณ1 2 3มีประมาณ3จุดนะครับผมนะประมาณ3จุดเนาะเดี๋ยวขออนุญาตฟาร์มนะครับผม พอเราฟาร์มข้างบนเสร็จนะครับผมก็วิ่งมาฝั่งนี้นะครับผมก็จะมีอีกประมาณ2ก้อนนะครับผม สำหรับแร่น้ำแข็งตัวนี้จะใช้เป็น obsidian นะครับผมนะสีดำนะเนาะแล้วก็จะเป็นพวก ที่ขุดของ วาเลียนะครับผมก็จะประมาณ2อย่างนี้เนาะ ถ้าใครเวลยังไม่ถึงก็ไม่ต้องฟาร์มก็ได้นะครับผมนะผมจะพาไปฟาร์มอีกอย่างหนึ่งนะครับผมที่เวลน้อยก็สามารถฟาร์มได้เนาะ พอเราฟาร์มแร่เสร็จนะครับผมมันก็จะมีกล่องอยู่ตรงเนี้ยนะครับผมนะก็สามารถที่จะตีได้นะเพราะว่ามันจะได้ลูกออฟนะครับผมเดี๋ยวตีไปก็แล้วกันเนาะ พอเราตีมานะครับผมเสร็จมันก็จะมีลูกออฟประมาณ10ลูกนะครับผมแล้วก็พวกนี้ ผมไม่ต้องการเนาะก็ทิ้งไปเลย แล้วก็วิ่งมาข้างๆตรงนี้นะครับผมเผื่อจะมีกล่องนะครับผมมันจะเป็นกล่องแปลงพวกแปลงโต๊ะแปลงอะไรพวกนี้เนาะ แต่ว่าไม่มีแล้วก็ไม่เป็นไร ข้างบนอาจจะมี obsidian นะครับผมนะ อาจจะมีกล่อง obsidian เป็นบางครั้งนะครับผมถ้ามัน drop นะ โอเคมาพูดถึงคนที่ไม่มีที่ขุด obsidian นะครับผมกับที่ขุดวาเลียก็แนะนำให้มาเก็บดอกไม้สีขาวเนาะ ก็ตรงนี้จะมีประมาณ4ดอกนะครับผม ก็ราคาแพงนะคือแพงกว่าแร่น้ำแข็งนะครับผมอ่ะ ก็ขออนุญาตใช้หมีนะครับผมเผื่อมันเบิ้ลเนาะ เก็บป้าย โอเคไม่เบิ้ลเก็บตรงนี้4ดอกนะครับผมก็วิ่งลงมาข้างล่างตรงนี้นะครับผมนะ ตรงนั้นมันจะมีอีกประมาณ3ดอกนะครับผม นี่ตรงนี้รวมแล้วนะครับผมมันก็จะมีประมาณ7ดอกนะครับผม7ดอกก็ได้หลายทองนะ น่าจะเป็นดอกละ30เงินนะครับผมนะ30เงินกันเลยทีเดียว ก็3ดอกก็ปาเข้าไป น่าจะทองหนึ่งแล้วนะครับผม เดี๋ยวเก็บก่อนมีไม่เบิ้ลให้นะครับผมโอเคพอเราเก็บตรง2จุดนี้เสร็จนะครับผมก็ให้บินมาตรงแถวๆ ประมาณช่วงนี้นะครับผมช่วงนี้เลยนะครับผมมันจะมีอีกประมาณ 7ดอกนะครับผมนะก็แล้วแต่เพื่อนๆจะวางเตียงก็ได้นะครับผมเดี๋ยวจะวางเตียงเป็น ตัวอย่างก็แล้วกันนะครับผมนะเผื่อในรอบหน้าเราจะมาเกิดตรงนี้ก็สามารถที่จะมาฟาร์มได้เลยนะครับผมเดี๋ยวผมจะคราฟก่อนเนาะ เพื่อนๆก็เตรียมหนังมาเยอะๆนะครับผมค่าเราจะฟาร์มแบบจริงจังนะ เหมือนไซตามะนะครับผมมาต่อเนื่องแบบจริงจังนะครับผมประมาณนั้น เราจะมาวางตรงนี้นะครับผมวางตรง ที่มันวางได้เลยนะ วางใกล้ๆก็ได้ตรงนี้นะครับผมก็ประมาณนี้เนาะ ก็หลังจากนั้นนะครับผมก็ ให้บินไปประมาณช่วงข้างล่างนะครับผมเดี๋ยวผมจะหันไปข้างล่างเนาะ ตรงนี้ก็จะมีอีกประมาณ3ดอกนะครับผมก็ ตรงจุดนี้เลยนะครับผมให้เพื่อนๆสแคปหน้าจอไว้นะครับผมเราบินมาตรงนี้ถึงตรงนี้นะครับผมก็จะได้อีกประมาณ3ดอกเนาะโอเคขออนุญาตเก็บก็แล้วกันนะครับผม หมีเบิ้ลให้หน่อย หมีเบิ้ลให้หน่อย หมีไม่เบิ้ลให้นะครับผม ไม่เป็นไร ตัวนี้ก็จะมีเตียงคนมาวางตรงนี้นะครับผมเราก็สามารถที่จะเอาเตียงมาวางตรงนี้ก็ได้นะครับผมแต่ว่าผมจะบินเอาก็แล้วกันเนาะเพราะว่า ผมมียูนิคอร์นนะ <laughs> ครับผม <laughs> ยูนิคอร์นมันค่อนข้างที่จะถูกแล้วนะครับผมตอนนี้ก็สามารถจับจองเป็นเจ้าของได้เนาะ ก็ในเซิร์ฟเห็นในกลุ่มเขาขายกันถูกๆนะครับผม ก็ลองหามาจับจองดูแล้วก็บินอีกมานิดนึงนะครับผมเราจะเห็นตรงนี้นะครับผมมีประมาณ4ดอกเนาะ ตรงนี้จะเป็นจุดเกิดนกแก้วด้วยนะครับผมนะ บินจากช่วงนี้นะครับผมมาถึงตรงนี้นะครับผมก็จะเป็น3เรดาร์เลยนะครับผมขีดให้แบบ ชัดเจนเลยนะครับผมเป็นแผนที่ไปเลยเนาะโอเคแล้วก็เก็บไปนะครับผม หมีนี่ยังไม่ทำงานเลยนะบอกจริงๆ สมมุตินะครับผมสมมุติว่าเรามีสัตว์เลี้ยงแบบนี้ใช่ไหม แล้วเราเก็บอีกจุดหนึ่งนะครับผมก็คือจุดบ้านเรานั่นเองนะก็แนะนำให้วาร์ปมา สมมุติว่าบ้านผมอยู่โน9ไม่สมมุติแล้วนะครับผมจริงๆนี่แหละ บ้านผมอยู่โน9ตอนนี้ผมอยู่โน1ใช่ป่ะโอเคเดี๋ยวผมจะวาร์ปกลับบ้านนะครับผมนะ ด้วยการที่จะเปิดสัตว์เลี้ยงไว้แบบนี้นะครับผมไม่ต้องกดปิดนะให้มันสัตว์เลี้ยงแบบนี้เลย แล้วก็กดวาร์ปกลับบ้านนะครับผม กดอย่างนี้เลย ไม่ต้องกดเอาหมีออกนะครับผมหรือว่าสัตว์เลี้ยงต่างๆเพื่อนๆสามารถเอาออกมาได้แบบนี้เลย พอเราวาร์ปกลับปุ๊บนะครับผมมันจะมาโผล่ตรงนี้เลยนะครับผมตรงนี้นะครับผมตรงที่เรายืนอยู่ตรงจุดเดิมก็คือโนบ้านเรานั่นเองแต่ว่าปกติแล้วมันจะวาร์ปกลับบ้านเลยทันทีถ้าเราไม่มีสัตว์นะครับผมแต่ว่าตอนนั้นผมเปิดหมีไว้นะครับผมมันก็เลยวาร์ปมาตรงจุดนี้นะครับผมแล้วก็ เก็บไปสิครับนะครับผม ก็ได้มานะครับผมได้มาค่อนข้างที่จะเยอะ แล้วก็นะครับผมบินข้ามไปอีกนิดนึงนะครับผมแล้วก็จะเจอตรงจุดที่เราเก็บอีกประมาณ3ดอก ก็รวมแล้วนะครับผมใน1โนเราจะอยู่ประมาณ ราวๆประมาณ14ดอกนะครับผมนะถ้าคนมีหมีก็อาจจะเบิ้ลไปนะครับผม skill 3คือการเบิ้ลของการเก็บจากพื้นดินนะครับผมสำหรับ skill หมีอีโวนะครับผม ก็เก็บไป เดี๋ยวมันจะมีตัวอย่างให้เบิ้ลให้ดูนะครับผมแต่ว่าตอนนี้ยังไม่เบิ้ลเลย โอเคพอเราเก็บเสร็จนะครับผมก็ให้บินไปตรงจุดเดิมนะครับผมก็คือจุดตรงนี้นะครับผมตรงนี้เลยตรงปราสาท monster นะครับผมแล้วก็จะบินไป บินไป เดี๋ยวเราจะพักนะครับผมพักตรงนี้ก่อน คาถาแล้วผมคาถาเพื่อนๆนะครับผมนะก็ทั้ง craft ได้หรือว่ามันแจกนะครับผมให้เขียนเป็นรูปสี่เหลี่ยมนะครับผมนะให้เขียนเป็นรูปสี่เหลี่ยมแบบนี้ ก็คือมันจะเป็นเวท เดี๋ยวเขียนใหม่ เขียนเป็นสี่เหลี่ยมนะครับผมประมาณนี้ มันจะเป็นเวทน้ำแข็งนะครับผมก็คือ ใส่ลงพื้นแบบนี้นะครับผมให้กดค้างใส่ลงพื้นแบบนี้คือมันจะเพิ่มความเร็วในการเคลื่อนที่นะครับผมนะ ประมาณนี้เราก็จะเคลื่อนที่ได้เร็วขึ้นนะครับผมก็จะประหยัดระยะเวลาได้ดีมากๆเลยนะครับผมเดี๋ยวก็บินขึ้นไป ข้างบนกันเลย เจอกล่อง obsidian หรือเปล่าก็เจอกล่อง obsidian ก็สามารถที่จะตีได้นะครับผมอาจจะได้แปลง ดาบแปลงที่ขุดอะไรประมาณนี้ถ้าคนยังไม่มีเนาะ ก็ตามเลเวลด้วยนะครับผมเพื่อนๆก็ต้องไปฟาร์มเลเวลก่อนนะครับผมไปดูคลิปฟาร์มเลเวลผมก็จะเป็นพวกฟาร์ม แร่ต่างๆนะครับผมมันจะเพิ่มเยอะนะครับผมก็เป็นแร่คริสตัลนะครับผม นี่แล้วก็จะเจออีกประมาณ3ดอกนะครับผมก็บินขึ้นไปข้างบนก็จะเจออีก4ดอก ก็รวมแล้วโนหนึ่งก็ได้หลายทองอยู่นะครับผม นี่เอาอยู่งี้แหละทั้งวัน บอกเลยว่าทั้งวัน การ reset นะครับผมนี่ก็ยังไม่แน่ใจนะครับผมเพราะว่าผม ก็ไม่ได้ฟาร์มแบบจริงจังนะครับผมนะก็เลยไม่รู้เวลาเกิดสักเท่าไหร่นะครับผมแต่ว่าก็ ถ้าเราฟาร์มไปเรื่อยๆก็คงจะรู้เองนะครับผมนะ โอเคเอ้าลืมใช้หมีเลยเดี๋ยวขออนุญาตรอหมีแป๊บหนึ่ง เดี๋ยวจะเบิ้ลให้เพื่อนๆดูว่ามี skill แต่ มันก็ drop นะครับผมมัน drop นานมากกว่าจะติด โอเคติดให้เพื่อนๆดูหน่อยเร็ว น้องหมีเร็ว น้องหมี น้องหมีทรยศนะครับผมนะก็ไม่ติดสักทีหนึ่ง ตรงนี้นะครับผมมันจะเป็นที่เกิดของยูนิคอร์นนะครับผมตรงเนินตรงนี้นะครับผมนะ นี่นะครับผมแล้วก็ต้องเจอแร่ อีกแล้วนะครับผมนะมีคนฟาร์มไปแล้วแฮะ ไม่เป็นไรเหลือ2ก้อนเราก็เอา นี่นะครับผมหลังจากเราฟาร์มแร่เสร็จแล้วก็ฟาร์มกล่องด้วยนะครับผมก็จะได้มาประมาณนี้ตัวนี้ผมเก็บลูกออฟไปแล้วใครอยากจะได้ทรงผมก็มีนะครับผมในกล่องนี้แต่ว่าผมมีเยอะแล้วนะครับนะครับผมหลังจากที่เราฟาร์มเสร็จสมมติว่าผมนะครับผมฟาร์มเสร็จครบ10โนแล้วนะตอนนี้ก็อยากจะไปขายและอะไรประมาณนี้นะครับผม โอเคเดี๋ยว warp กลับบ้านเลยก็แล้วกันเนาะตัวนี้ผมไม่ได้กดเจ้าหมีมานะครับผมก็เลยจะ warp กลับบ้านเลยทันทีเนาะ ก็ใครอยากจะ ฟาร์มแบบผมก็แนะนำนะครับผมให้เปิดสัตว์ไว้นะครับผมแล้วก็ warp กลับบ้านมันจะไปอยู่จุดเดิมในโนอื่นนะครับผมโนบ้านเรานั่นเองเนาะ โอเคนะครับผมตอนนี้ก็มาถึงร้านค้าแล้วนะครับผมก็กดขายไปเลย แล้วก็กดไปที่ดอกไม้นะครับผมแล้วก็ไปดูราคากดสีเหลืองไปก่อนเนาะ ราคาอยู่ที่ประมาณ 39.99 ก็คือประมาณ 40 นั่นเองนะครับผมนะก็คือ 40 เงิน 40 คูณ 60 ไปดินะครับผมมันจะได้กี่ทองนะครับผมนะ ก็ขายไปที่ 40 ไม่เป็นไรเราขาย 41 ก็ได้นะครับผมแล้วแต่ถ้าเราไม่รีบร้อนเราขาย 41 หรือว่า 45 ก็ได้นะแล้วแต่คนนะครับผมแล้วแต่เนาะ โอเคผมจะขายไป 45 ก็แล้วกันเนาะ วางไปปุ๊บแบบนี้เลยนะครับผมแล้วก็ แร่น้ำแข็งนะครับผมแร่น้ำแข็งที่เราฟาร์มมาเนาะ ก็ขายไปสัก 70 ก็แล้วกันผมจะเอาไว้ประมาณ 100 เนาะ ตัวนี้ เขาขายเท่าไหร่แล้วก็กดสีเหลืองเข้าไปดูเขาขายอยู่ที่ประมาณ10 เหรียญเงินนะครับผมแล้วก็ 48 เหรียญทองแดงนะครับผมราคาต่ำสุดเนาะ แต่ว่าเราไม่รีบร้อนนะครับผมเราขายไปที่ 11 ทองนะครับผมนี่แจ่มๆไปเลย บอกเลยว่าแจ่มๆเราขายแค่ประมาณ 70 นะครับผม74 ใช่ป่ะโอเค 74 เนาะ โอเคเราจะเอาไว้ซ่อมของด้วย 100 ประมาณนี้นะครับผมถ้าใคร ตัวนี้เราตั้งราคาผิดนะ เราตั้งไปซัดเอาแบบสีทองอำลามเลยอ่ะ ตัวนี้เราตั้งไป 45 ก็แล้วกัน 60 นะครับผมโอเคประมาณนี้นะครับผมนะ ก็แล้วแต่ว่าใครอยากจะไปฟาร์มแร่ด้วยนะครับผมถ้าใครฟาร์มแร่เวลไม่ถึงก็ไม่ต้องฟาร์มก็ได้ฟาร์มแต่ดอกไม้อย่างเดียวก็ได้นะครับผมนะ แล้วก็มาลุ้นกันนะครับผมประมาณก็ต้องรอเวลาแหละนะครับผมต้องรอเวลาสักพักหนึ่งก็จะมีคนมาซื้อนะครับผมนะเพราะว่ามันไม่ใช่ NPC ซื้อนะครับผมมันเป็นคนซื้อนะครับผมแล้วแต่เขาจะซื้อตอนไหนเนาะ ตัวนี้ประวัติการขายของผมนะครับขายผมก็จะมีแร่น้ำแข็งนะครับผมแร่น้ำแข็ง200 ชิ้นนะครับผมก็ได้ที่ประมาณ 19 ทอง ขายรังผึ้งไปประมาณ 200 นะครับผมก็ได้ 43 ทองขายใบไม้ ขายหน่อไม้ขายไม้ขายหนอน ส่วนมากผมได้ขายทุกชิ้นนะครับผมมันก็ขึ้นอยู่กับเพื่อนๆว่าจะขยันฟาร์มหรือเปล่านะครับผมเพื่อนๆขยันฟาร์มก็ขายได้นะครับผมนะอย่ามัวแต่มาถามผมเลยเพื่อนๆลงมือทำดีกว่านะครับผมนะ โอเคนะครับผมสำหรับคลิปนี้นะครับผมก็ถ้าเป็นประโยชน์แก่เพื่อนๆก็อย่าลืมฝากกดไลค์กดติดตามด้วยนะครับผมตอนนี้ปิง300บวกๆเลยตอนเนี้ย ก็เดี๋ยวจะในท้ายคลิปเดี๋ยวจะบอกจุดเกิดของดอกไม้สีขาวทั้งหมดเลยนะครับผมเพื่อนๆก็ไปลองตะเวนหาดูก็แล้วกันนะครับผมตอนนี้ผมมาบอกคร่าวๆนะครับผมนะโอเคขอบคุณมากๆครับผมเดี๋ยวเจอกันใหม่ในคลิปหน้าครับผม บ๊ายบาย